ครับ มื้อนี้มีรายการอีกแล้วครับ โอ้ ปลายังนี่อีกแล้ว
ปลาในครับปลาใน
โอ้ปลาใน
ถื อจันถือจันครับ
ถึกจันถึกจันมื้อนี้
ลงไปคลอง ปลาน้ำคลอง
โซฟาเลยมื้อนี้ นะครับ
มาเด้อพี่น้องเด้อสำบายดีทุกคน มื้อนี้
เอา วิธีการเอาเนื้อออกจาก กระดูกนะครับ ครับ แลเรียบร้อยแล้วสิออกมาเป็น ลักษณะแบบนี้นะครับกรีดออกมาเรียบร้อยนะครับ
ใส่บีนะบ่ครับ
ใส่นะโคมลำ แตกแล้ว <coughs> บีแตกบ่เป็นหยังครับ พร้อมสีต้มนะครับ
เครื่องต้มครับเครื่องต้ม
ครับหำหมูมาแล้ว <laughs> ของแท้ครับตัวนี้ พร้อมบวกได้นะครับสังเกตนะครับ ครับ ซอยครับ เสียดลาบ ซอยนะครับต่อไป แล่หน่อยๆประมาณนี้นะครับตอนประมาณนี้นะครับเราจะมาซอยนะครับ ซอยบางๆนะครับ เดี๋ยวเอาไปคั่นมะนาวนะครับซอยบางๆก่อน นะครับ คั่นมะนาวให้มันเป็นผงๆอย่างน้อยนะครับ
ซอยหน่อยๆนะครับแบบนี้นะครับ กองไหลก่อนนะครับ
พอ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 
เดี๋ยวหา
อุ้ย
เดี๋ยวหายก
บีปลาคอพี่น้องเอ้ย
เอาน้ำแข็งใส่ไหมก้อนหนึงให้มันเย็นเลย น้ำแข็งมาใส่นี่บอกเอา พี่หาเดี๋ยวมันเป็นจะเกิดเนี่ยบีบคอบีบคอ สบายดีแบบนี้
บ่ต้องเอาออกเอาไปโลด
ครับ
เอาหลายๆหน่วย
ถ้าซอยแล้วนะครับมันก็สิเป็นลักษณะนี้นะครับ นี่ครับ
แก้ว สบายดี ท่านผู้ชม
โซฟาอีหลีพี่น้อง ครับ อันนี้พวกกระดูกนะครับ กระดูกปอด หัวนะครับ ต้มครับพี่น้องสดน้ำ สดน้ำสมๆนะครับ โอ้มีผักขะแยงใส่พร้อม
โต้ ไปซื้อผ้าหอมเพื่อนพี่น้องมันไป
ต้ม เจ้าหน่อยนี่มันพดจังหน่อยเอาผักขะแยงลง บีบมะนาวครับประมาณ10กว่าหน่วยเกือบ20หน่วยนะครับ บีบมะนาวลงฝาบีบลงกรองเอาในออกนะครับ ครับ เอาเกลือใส่น้ำนะครับ ผสมเกลือจังหน่อยนะครับแล้วก็บีบน้ำมะนาวลงนะครับ ให้มาไว้จะข้าวก่อน เดี๋ยวก่อยครับ ทีมงานครับ คุณ มีแต่โตเปิดครับ ครับ ขั้นตอนต่อไปคือมาไปแล้วขั้นมานี่ มา
ภาษาลาว
คนไทยว่าแซ่
เออ
แช่คนไทยว่าแช่
ภาษาอีสานบอกว่าหมา
อันนี้มานะครับมา
คือว่าไปเอาอันมากันนี่ไหมมากิน มาไงไหมนะ เออไปเอาโล
ขันครับขัน
กินโลเด้อกินโลเด้อโอ้ยบ่ได้บ่ได้ แสบท้อง
ขันซะก่อนครับเดี๋ยวมาปั่น เดี๋ยวยังปั่น เอาน้ำขี้มือนี่ออก <laughs> เอาน้ำส้มๆนะครับ ขั้นตอนปรุงนะครับ
ข้าวคั่วหอมๆครับ
โมเมนต์พริกไทยบ่เลย อันนี้ข้าวคั่วนะครับ
บ่
พริกป่นใส่ไปแล้วครับ ข้าวคั่วใหม่ๆนะครับน้ำปลา จังน้อย โซฟาพี่น้อง จอย คุเล่คุเล่เข้ากันนะครับทุกอย่างใส่ครบไปแล้วครับตอนนี้
เดี๋ยว มันต้องใส่อันนี้น้ำครับ
ถั่วผักยาว
มันต้องขาด
เอาถั่วผักยาวมาอันนี้จังหน่อย ครับ
บักเตอร์ที่ใส่ใส่เยอะ
เรียบร้อยแล้วยัด เอ้ย
บักเตอร์ได้สะ
อ่อน
พูดกินอย่างเดี๋ยวไม่หนังเลยแข็ง
เดี๋ยวมอม
ตักแบบไม่หนังมา
มันสดถึกหมอแล้วมั้งถึกเจ็บมั้ง
ปลาได้หลายเนาะ
แข็งเนาะ
เขาไปเขาเลยแขวเขาแก้วแขวพยายามยาก
อันนั้นสีนั่นสีนี่
มามามา
เนื้อสีตัวน้อยเถาไว้เนี่ย
เย็นแล้วเย็นแล้ว อย่าเป่า ดึงเลย อื่นในไว้เอา
อืม
เออเขากินเลยก่อน
มาเลยครับ ก้อยปลาครับมานี่ กินส้มกินส้ม
ลูกเราเป็นเขาบ่ใส่เลย
สดจะข้ามครับ
บอกเฮ็ดเลยเนาะ
ก้อยดิบนะครับ
นอกแต่นอกมันน่ะ มาดัดเลี่ยง
ครับครับครับ
ยังไงเอานะ
หยัง
ได้ยังไง
จักแล้วกินเลยเขาเดียวเดี๋ยวก็ไปเนี่ย
โซฟา
อ๋อไอ้รู้สึก เอาใจหนึ่งบ่เนี่ย
มีแล้วอะไรใส่ดิ
แล้วไม่หนาว
น้ำมันหยาบเนาะ
เต็ม
ไม่ยัง
เอ็นมันหยาบ
อืม
บ่หยังไม่มันถือว่าล่ม
อืม
ของถอดก่อนเว้ย
อืม ต้มเย็นๆเนี่ยสดเนี่ย
ไอ้หลวงบ่
เรื่องนี้ว่าเราหลุดไปเลยนะ
เป็นอะไรแหละ ดึกมาพริกอันนี้เข้าไป ละหน่อย น้องอาบน้ำตะลม
ด้วย
แล้วไปหาเราบอก
เออตักไปให้เรากินเอง
อ๋อเราไปใส่เลย ในแท่มนะ
โอ้ย
ฮะ
ดู
ยัง ในแท่มเราไปใส่เลย
ที่ในที่ละ อะไรวะ
อีนั่นให้ โซฟาครับ ขาข้าวขาข้าว ครับ
พอได้เนาะ
อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับกดติดตามนะครับกดกระดิ่งให้ด้วยครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการเฮ็ดคลิป
สรรหาแนวกิน
<laughs> ในการสรรหาแนวกินนะครับ
อันนี้มันพี่ไทย
ทีมงานครับ
รอบต่อไป รอบต่อไป
ครับ
แล้วกินลาบเป็ดครับ
ลาบเป็ดครับตัวกระเจ้าเอานะครับใน
ไก่ไก่ไทยไก่เนี่ยพี่คลิปให้นี่
เราต่อไปนะครับ
พี่คลิปให้นี่
เสียข้าหมู
เสียหมูครับ
ข้าวหมูครับ
คุณนะ ไปยังบ่ตายเผาไปหากินนะครับพี่น้องก้อยปลาไนครับก้อยปลาไนครับ
เดี๋ยวคนเดี๋ยวคนแตกป้าหรอครับ
อย่าไปค้นอย่าไปค้น
รออยู่